นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันต้องการความช่วยเหลือจากนาย
ได้เลย
แน่ใจว่าแผนจะได้ผล
บอกตามตรงนั้นหลายครั้งมากเลย
ใจเย็นจะไปจะพาเลย
ระวังคำพูดของนายด้วย
เข้าใจแล้ว
เพิ่งเริ่มจำได้ว่านายมันมากแค่ไหน
ฉันตามเขามาแล้วตามคำสั่งของคุณบอส ได้ดี
มาก
ลูก
คนอื่นเหรอ
เดี๋ยว
ฉันคิดว่าเราจะพอแล้วนะ ถึงเวลาสำหรับการร่วมมือ
เราพร้อมที่จะรับคำสั่งของนายน้องชาย
มาเริ่มกันเลย เราจะ